ว่าเวลาเราวิ่งสิ่งที่ดังที่สุดคืออะไรรู้ไหมนี่ตรงนี้ ตรงช่างง่ายๆนะก็คือยึดเจาะรถไปเลยนะครับมันทำให้รถเนี่ยมีเขาเกิดความเสียหาย
สวัสดีครับพี่ต้นเห็น
ครับแบงค์
Good Cat สองคันมาจอดเห็นคันนี้รื้อหมดเลยทำอะไรมั่งครับพี่
คันนี้ยังไม่แน่ใจคันนี้ลูกค้ากำลังคุยอยู่แต่ว่าคันนี้นะลูกค้าต้องการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะฮะแล้วก็ต้องการเพิ่มความเงียบเพราะเขาวิ่งต่างจังหวัดบ่อยพวกเสียงพื้นเสียงลมมันเข้าในรถมาเยอะอะแบงค์นี้ก็เลยมีการอัปเกรดระบบแต่ทีนี้เราทำเรื่องของความเงียบ
ครับผม
damp เนี่ยมันเลยต้องรื้อของเยอะหน่อยรื้อทั้งคันคันนี้ครับ
เห็นอัปเกรดเครื่องเสียงด้วยลำโพงเดิมกับลำโพงใหม่มันต่างกันยังไงครับพี่
อ๋อโอเคต้องบอกว่าอย่างนี้แบงค์ตัวของลำโพงเดิมเนี่ยวัสดุเนี่ยที่เขาให้มาเป็นแค่แม่เหล็กก็จะเป็นไซส์เล็กครับแล้วก็วัสดุก็จะเป็นแค่กรวยกระดาษธรรมดานะแต่ว่าตัวเนี้ยเรามีการ up นี่เข้าไปลำโพงตัวใหม่ซึ่งเป็นของ Audison นะวัสดุก็จะพรีเมียมแล้วก็ให้เสียงรายละเอียดที่ดีแล้วก็นุ่มนวลแล้วก็ดูแม่เหล็กกำลังขับนี่สบายเลยเพราะว่าเราได้ test กับรถรุ่นนี้เปลี่ยนแล้วเสียงดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากชัดเจนนะแล้วก็ในส่วนของ tweeter เห็นไหมนี่ tweeter เดิมๆของรถตัวแค่นี้เองอันนี้ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไป tweeter ของเขาเนี่ยกินวัตต์น้อยมากนะฮะทำให้เสียงมันออกมาแบบชัดเจนมากแบงค์
ต้องบอกว่าการันตีเลยที่นี่ Good Cat เข้ามาติดกว่า100 คันแล้วนะครับ
แน่นอนฮะ Good Cat เรามาเยอะซึ่งจริงๆมันยังมี product อีกหลายตัวนะอย่างเช่นอันนี้อันเนี้ยเห็นเป็นแท่งๆนี้รู้ไหมมันคืออะไรแผ่น damp นะเนี่ยอันเนี้ยมันคือแผ่นที่เอาไว้กันเสียงเข้าเสียงต่างๆแล้วก็ทำให้ลำโพงเนี่ยทำประสิทธิภาพได้ดีขึ้นเวลาเรา damp ไปแล้วเนี่ยมันทำให้ความแน่นตัวของเหล็กมันแน่นมากขึ้นนะนี่มาดูอันนี้แบงค์ครับนี่คือไฮไลท์ของที่เราเลยนะรู้ป่ะเห็นไหมเห็นที่น้องเขาเสียบเข้าไปอยู่ไหมปกติแล้วนะครับมาดูด้านนี้ครับตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นยางขอบประตูอยู่แล้วเห็นไหมครับซึ่งยางขอบประตูเนี่ยมันก็จะแบนๆใช่ไหมแต่พอเราเสียบตรงนี้เข้าไปอ่ะเห็นไหมครับมันจะหนาขึ้นซึ่งเวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยซึ่งรูตรงนี้มันมีรูของรถอยู่แล้วนะเราไม่ได้ไปกรีดไม่ได้กรีดเข้าไปเพราะฉะนั้นเราสอดเข้าไปเนี่ยมันทำให้ตรงนี้มันแน่นขึ้นตรงนี้บางเห็นไหมตรงนี้แฟบๆตรงนี้แน่นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเสียงลมเวลารถวิ่งแรงๆอ่ะลมมันตีขอบมันเข้าน้อยลงแล้วก็เสียงแบบมอไซค์วิ่งผ่านอ่ะหายไปเยอะเลย
ครับผม งี้เราปิดประตูมันก็จะแน่นขึ้นปิดยากขึ้นไหมพี่
ช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่าต้องปิดแรงนิดนึงแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ยากแล้วพอมันเข้าที่ของมันแล้วก็ให้ดูตรงนี้นะนี่เรารื้อหมดเลยเห็นไหมสิ่งที่เราจะใส่เข้าไปก็คืออะไรไหมนี่คือแผ่น damp ตัวนี้เป็นแผ่น damp ของ STP ซึ่งเป็นแผ่น damp ที่เขามีการวิจัยและมีผลรองรับแล้วว่าไม่ปล่อยสารเคมีออกมาตรฐานในการผลิตด้วยนะฮะซึ่งเวลา damp เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไปแปะเข้าไปตามจุดต่างๆซึ่ง
ต้องบอกว่าแดมยันข้างใน
damp ด้านในด้วยนะครับไม่ได้ damp แค่ข้างนอกคืออันเนี้ยแล้วแต่ลูกค้าแต่ว่าถ้าแค่ damp แผ่นเดียวเราจะแปะแค่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเรา damp เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็จะ damp ด้านนอกด้วยอันเนี้ยก็จะเป็นขายึด spacer ตรงรุ่นเลยนะซึ่งเราก็จะใส่ลำโพงตัวนี้เข้าไปนะครับเห็นไหมลำโพงตัวนี้เข้าไปเขาก็จะเข้าไปอยู่อย่างนี้ ก็จะไม่มีการเจาะเข้าไปยึดใหม่นะเหมือนแต่ก่อนบางทีเนี่ยช่างง่ายๆนะก็คือยึดเจาะรถไปเลยนะครับมันทำให้รถเนี่ยมีเขาเกิดความเสียหายแล้วก็การที่เราจะเสียบลำโพงเนี้ยเราไม่ต้องไปตัดสายไฟของรถแล้วเราจะมีปลั๊กตรงรุ่นเสียบให้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้เวลาเราเบื่อเราอะไรเราก็แค่รื้อออกนะเราเปลี่ยนลำโพงเดิมไปแล้วเราก็ขายรถเราลำโพงไปไว้ใช้งานตัวอื่นได้นะฮะทำไมต้องรื้อเยอะขนาดนี้ดูสิเพราะคันนี้โจทย์ของลูกค้าคือว่าต้องการที่จะ damp ไปถึงข้างล่างที่พื้นรถเลยต้องการให้ความเงียบอะเงียบทั้งหมดเพราะว่าเวลาเราวิ่งสิ่งที่ดังที่สุดคืออะไรรู้ไหมนี่ตรงนี้ ตรงนี้คือซุ้มล้อนะฮะซุ้มล้อเนี่ยเวลาล้อวิ่งโดนพื้นถนนนะมันก็จะไปบดเป็นเสียงล้อสะท้อนเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ damp พื้นทั้งหมดแล้วก็ damp ตรงนี้เป็นพิเศษเพราะฉะนั้นมันจะช่วยกักเสียงถนนนะที่เรารถเราวิ่งอ่ะบางทีเราวิ่งยางมะตอยเสียงหนึ่งวิ่งที่เป็นพื้นปูนก็อีกเสียงหนึ่ง Good Cat นะที่เนี่ยที่ติดเยอะที่สุดคืออะไรรู้ป่ะฝาท้ายไฟฟ้า ซึ่งอันเนี้ยยังเป็นฝาท้ายเดิมนะต้องใช้มือในการเปิดเห็นไหมครับก็จะลำบากนิดนึงแต่ว่าถ้าติดที่เราทำให้หมดเลยนะฮะ